รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model RX-M45 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ มีสายไฟแถมให้ แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่านแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีฝาปิดรังถ่าน แต่ใช้ถ่านได้ปกตินะครับ ใส่ถ่านเข้าไปไม่มีหลุดนะ มีสายไฟแถมให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ อันนี้แจ้งตำหนิแล้วนะครับ ก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่านนี่ขอคนรับได้นะขายตามนี้ไปนะครับ สภาพสวยนะ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลา ใช้งานเต็มระบบนะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้ก็จะมี
เช่นเดียวกัน
วิทยุ อันนี้ AM นะครับ
นั่นคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หัก
ตัวจูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ด้วยการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อันนี้ AM นะครับ ก็ 1,600 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ
สะอาด ปรุงสุกใหม่ใหม่
FM อยู่ตรงกลาง
เองนั่งอยู่เก้าอี้รับรองนะคะก็ปรากฏว่า
FM ตรงกลางนะครับ ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับสถานะไฟทุกอย่างติดครบหูฟังเซลล์ปกตินะครับ
มีบรรดาชาวบ้านนั้นเข้ามาทักทายเป็นระยะ แล้วก็สีหน้าสีตาของ
การแพ้ของระบบทางเดินหายใจ ลมพิษเรื้อรัง
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
และอาการแพ้ทางผิวหนังอย่างมีประสิทธิภาพ ลอริโนส โดยบริษัทชุมชนเภสัชกรรมจำกัดมหาชน
สายพานใหม่นะฮะตัวนี้ กอซ้ายกอขวาใช้งานได้เต็มระบบเลยนะฮะ
เฮ้ยน้องรถพี่สีพิเศษ4สูบบอดี้คาร์บอนรถผมอะเทอร์โบคู่ในตาจัดเต็ม
อัดลงไมค์ก็ได้อัดจากวิทยุลงเทปก็ได้นะครับ
ส่วนรถผมลด 5%แถมในวันศุกร์
เลื่อนมาซ้ายสุดก็จะเป็นเทปนะครับ
เฮ้ยน้องรถพี่สีพิเศษ4 สูบบอดี้คาร์บอนรถผมอะเทอร์โบคู่ในตาจัดเต็ม
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ส่วนรถผมลด
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับ เสียงดีมาตรฐาน เสียงใสนะฮะ
花が咲く。
ก็ซ้ายก็ขวาได้หมดนะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะฮะ ตำหนิอย่างเดียวคือไม่มีฝาปิดรังถ่านแค่นั้นเองนะครับ
の幸せ。瞳閉じれば聞こえる声よ。
ตัวเล็กเสียงดีนะฮะลำโพงมันตัวใหญ่นะครับ
私は会いたいあの人に。夢
อันนี้เป็นที่ม้วนเทปนะครับที่สะดุดนะฮะ
を見ては誰も知らない。
ม้วนเทปโดนอัดทับต้องขออภัย ม้วนเทปม้วนนี้โดนอัดทับหมดแล้ว
愛のささ波。少しは私に愛をください。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ